ใหญ่จัดเต็มทั่วไทย ครม.เคาะแล้วนะคะ ของขวัญวันปีใหม่ค่ะ ปี 2023 เมื่อวานนี้นะคะ ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ก็มีการประชุมกันนะคะของครม.ค่ะ ว่าจะมีการจัดของขวัญปีใหม่เนี่ยกับให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งหน่วยงานต่างๆ กระทรวงต่างๆ ก็งัดของดีของตัวเองเนี่ยออกมากันเต็มที่เลยค่ะ อย่างมาตรการแรกค่ะ ก็คือมาตรการช็อปดีมีคืนปี 66 นะคะ ก็คือไปซื้อของแล้วก็ออกใบกำกับภาษีค่ะช็อปจับจ่ายสินค้าต่างๆ และออกใบกำกับภาษีสามารถมาลดหย่อนเงินภาษีได้ด้วย มาตรการที่2นะคะก็เป็นมาตรการในการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มาตรการที่ 3 ค่ะ มาตรการลดค่าธรรมเนียมและจดทะเบียนสิทธิ์นะคะ และนิติกรรมที่อยู่อาศัยในปี 66 มาตรการที่ 4 ค่ะ ปรับลดภาษีสรรพสามิตนะคะ ในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินค่ะ มาตรการที่ 5 นะคะ มาตรการยกเว้นค่าธรรมเนียมการขายสุรายาสูบและไพ่ค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ ชื่นชอบมาตรการไหนเป็นพิเศษ สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ